สวัสดีครับ ตามติดชีวิตคนทำงานต่าง ประเทศนะครับ วันนี้พามาชมการทำกับข้าว บ้างดีกว่าครับ เปลี่ยนแนวบ้างดีกว่า ชีวิตการเป็นอยู่ในต่างประเทศนี่กับข้าวก็ต้องทำเองนะครับ บางทีเมื่อได้ กินอาหารประเทศเขาบางทีมันก็ไม่ค่อยจะถูกปากนะครับ ซื้อมาทำเองมันก็ได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่งครับ วันนี้มานำเสนอต้มผักกาด ใส่หมูบดดีกว่าครับ สดร้อนๆครับ ช่วงนี้บรรยากาศในเกาหลีกำลังหนาวครับ การ ทำหรือว่าเมนูวิธีทำต่างๆนี่ก็ บางทีการทำแต่ละคนมันก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ แต่ละคนก็มีวิถีทางหรือว่าการทำ แตกต่างกันไปครับ แล้วแต่วัสดุอุปกรณ์ ที่จะเอื้อเฟื้อในแต่ละที่นะของที่นะครับ สำหรับผมนี่ก็ดีไปอย่างนะครับ มันมีร้านไทยอยู่ เราก็เลยสามารถที่จะซื้อของได้ ครบทุกอย่างอยู่นะครับ วิธีทำในส่วนมาก เขาอมพักรักจำมาจาก อ ของ แม่บ้านหรือว่าจากทาง ปู่ย่าตายายที่ว่าทำกันมานะครับ หรือไม่งั้นบางทีก็ไปดู ตามที่เขาสอนใน YouTube บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอามาทำ ก็เป็นอะไรที่แบบดีไปอย่างนะครับ จะทำให้เรา มี แนวเลือกหรือว่ามีตัวเลือกเยอะนะครับ ว่าเออคิดไม่ออกว่าวันนี้จะกินอะไร พอมาเห็นแบบนี้มันก็โอเคอยู่นะครับ มีกับพงกับข้าวที่เราอยากจะกิน ส่วนมากการทำของผมนี่ ก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนักหนาครับผม ขอแค่ว่า รูปร่างหรือว่ารสชาติอะไร ที่ว่ามันถูกปากเรา มันก็โอเคแล้วครับ อย่างอันเนี้ยที่ผมใส่นี่เป็นหัวไชเท้าของเกาหลีนะครับ ความจริงถ้าเป็นบ้านเรานะคงจะใส่หัวไชเท้า ตามบ้านเราใช่ปะแต่ว่าในของเกาหลีเขาจะหัวไชเท้าเกาหลีจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าหัววูนะครับในเกาหลี รสชาติเหมือนกันครับ อันนี้ก็คือเพิ่ม ให้มันมีสีสันหน่อยครับ ใส่หัวบูไปก็อร่อยนะครับ ใส่หมูบดลงไปเสร็จปั๊บ ก็ เหลือแค่ ใส่ เครื่องปรุงก็ใส่ผักกาดขาว สักพักหนึ่ง ง่ายๆครับเมนูมันก็ไม่ได้ยากนักหนาแล้วครับ ปรุงก็ตามใจชอบเลยครับ การที่เรามาอยู่ในต่างแดนเนี่ยบางทีได้กินอาหารไทยมันก็ทำให้เรามี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ มีความรู้สึกว่าหายคิดถึงบ้าน ก็ช่วยได้เยอะนะครับพอเวลาได้กินอาหารพื้นเมืองบ้าง หรือว่าอาหารที่เกี่ยวกับไทยๆ ทำให้การทำงานในแต่ละวันนี้มันไม่ น่าเบื่อ เพราะว่าบางทีกับข้าวในเกาหลีพูดจริงๆนะครับ มันไม่ได้ถูกปากคนไทยไปทุกอย่างนะครับ เพราะว่าประเทศบ้านเขาส่วนมากเน้นแต่กิมจิ ยำผักอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเรามากินบ่อยๆนะมันก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ รสชาติก็อย่างที่พูดครับก็จืดๆหน่อยครับ ฉะนั้นเวลามาทำกับข้าวกินเองมันก็ดีไปอย่างแบบนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่เห็ดไปด้วยนะครับ ใส่เครื่อง เคียงเครื่องอะไรไปเยอะๆมันก็ดีครับ กิน สดร้อนๆครับหน้าตาก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ทานกับข้าวหุงก็อร่อยดีนะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปครับผม